โอ้มันอยู่ห่มมันอยู่ไกลห่มไม้ เออมันเลยเป็นหัวมันกิ่ว
เอาไปอยู่โฮมใหม่ได้นี่
โอ้
นี่ได้เบิดรถบ่เนี่ย
ขนาดอยู่ห่มไม้นี่ว่าติ
อยู่โฮมใหม่ได้นี่
โอ้แต่มันก็หัวดกดีนี่แหละเนาะ
ดกอยู่
หัวดกอยู่มันกิ่วก็ได้ โอ้มันอยู่อันนี้เนาะมันเลย
ขนาดอันบกตัวต้นเขียบได้นี่
ค่าต้นไม้มันไถบ่ได้
มันสิได้ เบิดรถบ่เนี่ยรถกัน
เอาก็บ่ได้ขุดหลายเด้แหละเนาะ โอ้มันก็ยังได้หลายอยู่
นี่หัวดกอยู่
เออ
เร็วๆๆรายวันให้เหมา
<laughs> คือบ่เฮ็ดคือประดิษฐ์ในไร่เหมาเมื่อเช้านี่ <laughs> จวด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 ตัว
รายวันเนาะรายวัน
เฮ็ดงานรายวันมันบ่นี่
รายวัน
เฮ็ดรายวันก็ค่อยโยน รายเหมาจังค่อยอันนั้น เออ ใกล้ดอกมันห่ม
เฮ็ดงานในโฮมเนาะ
มันบ่ฮ้อนแดดปานใด
มื้อนี้ได้เฮ็ดงานในโฮมมื้อนี้
โอ้ขนาดว่าเนี่ยขนาดว่าบ่หลายก็ได้หลายดีแหล้วเนาะ เกิดเฮ็ดบ่ละปีว่าหั่น
หือ
เกิดเฮ็ดบ่ปีว่าหั่น
เกิด ว่าหันก็ได้
เอา
เห็ดทานกับเห็ดไข่
โอ้ ก็ดีแท้ รถมันขึ้นรถ มันอยู่ห่มไม้ ก็เลย หัวบ่ใหญ่ปานใดแต่ปานนั้นก็หัวดกอยู่ หัวดกได้หัวหลายอยู่ หัวดกได้หัวหลาย แต่ผู้เฮ็ดเก่งๆเฮ็ดเร็วๆ นี่ต้นไม้เพิ่นอนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์ไว้ถ้ากินเห็ด อนุรักษ์ต้นไม้ไว้ถ้ากินเห็ด มันก็เลยหัวบ่ใหญ่ปานใด มันห่มยาง ต้นยางไว้ถ้าเกิดเห็ด โอ้ปีนี้แหละมันสิเกิดเห็ดคัก เอามันออกแล้ว เอามันออกก็ได้เห็ดทันตัวบัดนี้ แดดร้อนแต่ว่าเฮ็ดอยู่ห่มไม้ไคอยู่ มันได้แดดคักคัก แดดคักแดดแน่ เฮ็ดงานขน มันรายวัน ก็เลยช้าแหน่ ถ้ารายเหมาเร็วกว่านี้